รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออก รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม 2565 นี้นะครับ จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะครับ ในเดือนนี้จะมี 5 เหตุการณ์นะครับที่สำคัญ วันที่ 8 สิงหาคมนะครับ เริ่มต้นเนี่ยดาวพระศุกร์จะมีการย้ายราศีนะครับ เข้าสู่ราศีกรกฎ และมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคำว่าราชาโชคเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นโชคอย่างพระราชาเลยนะใครที่ได้ยินอย่างนี้ก็คงมีความสุขชื่นใจกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวพระศุกร์นะครับ วันที่ 9 นะครับ เหตุการณ์ที่ 2 9 สิงหาคมเนี่ยดาวพระอังคารจะมีการย้ายราศีเช่นกันนะครับ แล้วก็จะย้ายไปสู่ราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นราชาโชคเช่นเดียวกัน และในวันที่ 9 นี้นะครับ จะมีดาวพระเกตย้ายราศีด้วยนะครับ ไปอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ ซึ่งมีตำแหน่งดวงดาวที่สำคัญ 2 ดวงนี้ ดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์มีตำแหน่งเป็นราชาโชคทั้งคู่เลยนะครับ ในวันที่ 17 สิงหานะครับ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายราศี มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี จากเดิมที่เป็นมหาจักรอยู่นะครับ แล้วก็จะย้ายมาเป็นเกษตราธิบดี โดยเฉพาะชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะครับ เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียว เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเติบโตก้าวหน้านะครับ หนักแน่นมั่นคงมีกำลังเลยทีเดียว วันที่ 20 นะครับ ดาวพระพุธจะเสริฐนะครับ เข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดด้วยนะซึ่งในตำแหน่งนี้นะเรียกว่าเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตาเลย ชาวลัคนากันและลัคนาเมถุนเนี่ยนะครับ ก็จะมีสิ่งดีๆ มีข่าวดีตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้เลยทีเดียวนะครับ และมีข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านใดที่กังวลเรื่องดาวมฤตยู นะแล้วไม่ได้ทำพิธีในวันที่ 29 มิถุนาที่ผมได้ทำพิธีไปแล้วนะครับผมจะทำพิธีให้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็เราลงล่วงหน้ายังมีเวลาเพียงพอท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วอยากจะทำพิธีนะครับรับดาวมฤตยูให้เกิดความเป็นมงคลต่อชีวิตนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Line @OpenDown นะครับหรือโทรเข้ามาที่ 0863366390 นะครับ และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับที่สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับซอยนวมินทร์ 98 เนี่ยจะมีการจัดงานประจำเดือนนะครับพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายเพลแด่พระสงฆ์9 รูปนะครับและร่วมรับฟังสัมโมทนียกถานะครับโดยพระครูปทุมภาวนาจารย์นะครับหรือพระอาจารย์วีระนนท์วีระนันโทนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าเจริญราษฎร์นะครับก็ขอเชิญญาติธรรมทั้งหลายนะครับและผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับได้มาร่วมงานกันนะครับในวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม 2565 นี้นะครับมาถึงกันประมาณสัก 9 โมงก็ได้นะครับที่จะมาร่วมงานนะครับก็มาถึงกันประมาณสัก 9 โมงนะที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับมีที่จอดรถมากมายใครจะมาก็รบกวนลงทะเบียนกันไว้ด้วยจะได้ประเมินนะครับในเรื่องของโรงทานอาหารอะไรต่างๆนะครับให้เพียงพอกับทุกคนนะครับดวงในเดือนสิงหานี้จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับให้แฟนๆรายการนะครับที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับได้รู้จักกับครูของผมนะครับครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชา3นะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชโดยที่ท่านได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราได้รู้จักพระพุทธศาสนาแล้วก็เคารพศรัทธาเรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะและมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์ระดับพระวิปัสสนาจารย์ระดับครูกรรมฐานหรือฆราวาสนะครับผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอยแปลงกายได้หลากหลายรูปแบบและมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมายเพื่อมาโปรดทุกคนนะครับใครที่มีความทุกข์ใจใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ลัคนามังกรสิงหาคม 2565 นะครับ ดาวประจำตัวชาวลัคนามังกรเนี่ยก็คือดาวพระเสาร์นะครับซึ่งตอนนี้ดาวพระเสาร์เนี่ย มีการพักองศาอยู่นะครับตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนาและจะเดินหน้าอีกครั้งเนี่ย 11 ตุลาคม นะส่วนในเดือนสิงหานี้ก็จะมีดาวพฤหัสนะครับพักองศาร่วมด้วยดาวพฤหัสเนี่ยก็พักองศาตั้งแต่ 22 กรกฎาคมนะครับและจะเดินหน้าอีกครั้ง 3 ธันวา เหตุการณ์2เหตุการณ์นี้เนี่ยจะทำให้ชาวมังกรเนี่ยนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดทิศทางใหม่เริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่เปลี่ยนใหม่นะไปสู่สิ่งที่ดีกว่าผลของดาวพระเกตนะครับที่เข้ามากุมดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาเป็นต้นไปเนี่ยครับจะทำให้ชาวลัคนามังกรเนี่ยนะครับได้รับข่าวดีได้รับโอกาสใหม่ๆนะได้สุขใจสมใจสมปรารถนากันเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับการเงินเดือนนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคได้ตลอดทั้งเดือนเลยใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคท่านเล็งดีๆแล้วกันเพราะว่ามีอิทธิพลของดวงดาวนะครับเข้ามาส่งกำลังให้นะครับ เรื่องเงินหมุนเวียนนะครับก็จะได้มาจากทุกทิศทุกทางใครมีอาชีพเสริมรายได้เสริมนะจะมีโอกาสได้เงินเก็บเกี่ยวผลตอบแทนนะใครที่เป็นนายหน้าค้าขายอยู่จะมีโอกาสได้ค่าคอมมิชชั่นนะได้ชื่นอกชื่นใจจะมีทิปพิเศษได้เงินพิเศษนะใครมีอาชีพสำรองเนี่ยก็จะหมุนเวียนเข้ามาสร้างผลตอบแทนเป็นเม็ดเงินนะครับส่วนใครยังไม่มีอาชีพเสริมรายได้เสริมนะท่านก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปแล้วก็จะเกิดการหมุนเวียนเข้ามาเป็นเม็ดเงินได้นะครับ โอม นะโมพุทธายะ นะมหาเสน่ห์จงมานะเมตตาจงมี นะกรุณาทุกที่ นะมั่งมีมั่งคั่ง นะมหารวยลุ่มหลง นะอุณาโลมโชคลาภไหลมาเทมานะมหาเศรษฐีลือชา นะเรื่องลือระบือไกล นะสิงหนาฏอำนาจเดชฤทธิ์ จงมาบังเกิดขึ้นสถิตณตัวกู
บูชามหายันมนตราเก้านะได้แล้ววันนี้ ในรูปแบบใหม่ สามารถดาวน์โหลดเป็นวอลเปเปอร์เพื่อปรับดวงเสริมชะตา เป็นมงคลแก่ชีวิต พุทธานุภาพด้วยด้านชื่อเสียง โภคทรัพย์ ค้าขายดี ติดต่อที่ Line @OpenDown
เรื่องการลงทุนนะครับเดือนนี้ชาวลัคนามังกรสามารถเลือกลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับการลงทุนในหุ้นนะครับให้เลือกลงทุนธุรกิจอุตสาหกรรมโลหะ อุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนรถยนต์หรืออุตสาหกรรมที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยรวมไปถึงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับท่านสามารถเลือกลงทุนได้นะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับให้เลือกลงทุนสกุลเงินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหรือสกุลเงินยุโรปนะครับและเลือกลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับการลงทุนทำแบรนด์สร้างแบรนด์ทำธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ ชาวลัคนามังกรนะครับให้เลือกลงทุนธุรกิจเครื่องสำอางอาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะครับอุปกรณ์ตกแต่งเครื่องประดับนะเฉพาะบุคคลต่างๆเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดผลตอบแทนได้ดีในระยะยาวนะครับ ในเรื่องการงานนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระศุกร์นะครับในเดือนนี้ดาวพระศุกร์โคจรเป็นตำแหน่งราชาโชคในเรือนปัตตานีเชื่อว่าชาวลัคนามังกรนะครับงานจะมีความก้าวหน้าดีมีโอกาสดีๆมีโอกาสใหม่มีการเริ่มต้นใหม่มีคนมาชักชวนไปทำธุรกิจเสริมรายได้เสริมมีกัลยาณมิตรอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับมีโอกาสได้เริ่มสิ่งใหม่ทำสิ่งใหม่นะครับและจะส่งผลเกื้อกูลในดวงชะตาเรื่องการงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะใครที่เป็นพนักงานประจำอยู่นะครับก็ให้มุ่งเน้นนำเสนอสิ่งใหม่ๆปรับปรุงงานเดิมให้ดีขึ้นหรือย้อนกลับมาดูว่าศักยภาพของสิ่งเดิมมีอะไรที่สามารถปรับปรุงต่อยอดแล้วเกิดเป็นสิ่งใหม่เกิดเป็นแนวทางใหม่ที่ชัดเจนขึ้นก็ให้เริ่มลงมือทำนะครับมันจะช่วยเกื้อกูลให้การงานเนี่ยดีเยี่ยมทีเดียว
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เพื่อเชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูกทำให้ตรงตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิ์อุดม สนใจติดต่อได้ที่ Line @OpenDown
ความรักนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีสภาวะกดดันในเรื่องของความรักมีเรื่องผิดใจกันมีเรื่องอึดอัดใจกันการรู้มากเกินไปรู้ความลับอะไรบางอย่างมันเกิดสภาวะที่เครียดไม่สบายใจนะครับทางที่ดีก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยปิดตาข้างหนึ่งนะครับมันจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นส่วนคนไม่มีคู่ในเดือนนี้นะครับท่านมีโอกาสพบเจอคนในที่ทำงานหรือเกิดจากการดีลงานประสานกันนะก็ค่อยๆดูใจกันไปอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรกันนะครับ สุขภาพนะครับชาวลัคนามังกรให้ระมัดระวังปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยระบบทางเดินหายใจต่างๆนะครับให้ระมัดระวังโรคโควิด -19 เอาไว้ด้วยนะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนามังกรเนี่ยให้จุดเทียนมงคล ถวายประทีปโคมไฟถวายหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงเสร็จแล้วก็อุทิศบุญ358ใครที่ไม่เข้าใจนะครับว่า358คืออะไรไปดูที่ช่อง YouTube ของผมนะครับเลือกที่ playlist ธรรมะธรรมนิมิตดู EP ที่8นะครับและก็ฝึกทำทุกวันนะครับจะเกิดผลดีต่อดวงชะตานะครับเลขมงคลนะครับผมเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยส่วนใครที่อยากจะนำไปเสี่ยงโชคท่านสามารถดูในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกดที่ playlist นะครับเลือกที่หมวดโชคลาภนะจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการวงล้อเสี่ยงทายรายการโชคใหญ่เงินทับตัวท่านดูเสร็จแล้วก็นำตัวเลขมา mix and match และนำไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับตัวเลขนะครับ7 9 6 1 3เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะคอร์สเรียนโหราศาสตร์แบบออนไลน์ที่จะทำให้ทุกคนสามารถดูดวงได้แบบมืออาชีพอย่างน้อยได้เรียนรู้เพื่อดูดวงของตัวเองให้รู้ว่าจังหวะชีวิตของเราจะทำอะไรควรทำอะไรจะดีเมื่อไหร่เป็นยังไงนะครับคอร์สเรียนนี้จะเริ่มเรียนเดือนสิงหาคมนะครับตอนนี้ให้ทุกท่านที่สนใจคอร์สเรียนโหราศาสตร์เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะใครที่สนใจอยากมีความรู้โหราศาสตร์นะครับติดต่อที่ Line @OpenDown หรือโทรมาสอบถามได้ที่ 086-336-6390 ครับ
สอบถามได้ที่ Line @OpenDown หรือโทรที่เบอร์ 086 336 6390
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ